หากคุณคิดว่าชีวิตของคุณเต็มไปด้วยความโลภและความผิดหวังรอจังหวะนี้สิ เรื่องราวของชาร์ลี ชีน อดีตดาราอื้อฉาวที่กลับตัวกลับใจแล้ว จะทำให้คุณมองโลกในแง่มุมใหม่ ด้วยการฉลองวันเกิดครบรอบ หกสิบ ปีชาร์ลี ชีนดาราที่มีชีวิตเต็มไปด้วยเรื่องราวน่าทึ่งกลับมาอีกครั้งบนจอ Netflix ด้วยภาพยนตร์สารคดีเรื่อง aka Charlie Sheen ซึ่งเล่าเรื่องราวของชายผู้ใช้ชีวิตคลุกคลีกับเซ็กซ์ยาเสพติดและร็อกแอนด์โรลแบบที่ไม่เหมือนใครแต่ที่น่าสนใจคือชีวิตของเขากลายเป็นทุกอย่างที่มันไม่ควรจะเป็นเพราะอะไร และเขาจะ กลับตัวกลับใจได้อย่างไร นี่คือเรื่องราวที่คุณไม่ควรพลาด ผมจุดชนวนระเบิดเลยนะรู้ไหมแล้ว ชีวิตของผมก็กลายเป็นทุกอย่างที่มันไม่ควรจะเป็น ชีนกล่าวในตัวอย่างภาพยนตร์ที่หลายคนรอคอย และนี่คือเรื่องราวที่คุณต้องรู้เกิด ในนครนิวยอร์ก เมื่อวันที่ สาม กันยายน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า ชาร์ลี ชีน เป็นลูกชายของมาร์ติน ชีนนักแสดงชื่อดังที่มีชื่อจริงว่า รามอน อันโตนิโอ เคราโด เอสเตเวส และมาจากครอบครัวผู้อพยพชาวสเปนพ่อของเขาตั้งชื่อในการแสดงว่ามาร์ติน ชีนตามชื่อบิดาคาทอลิกคนหนึ่ง ส่วนคาร์ลอสลูกชายก็ใช้ชื่อว่าชาร์ลี ชีน และเริ่มงานแสดงตั้งแต่ยังเป็นวัยรุ่น ชาร์ลี ชีนประสบความสำเร็จในฮอลลีวูด ตั้งแต่วัยเยาว์เขาได้รับบทนำในภาพยนตร์หลายรางวัลเรื่อง Platoon ของโอลิเวอร์ สโตนตามมาด้วยภาพยนตร์อย่าง Red Dawn หรือ Young Guns ซึ่งเขาร่วมแสดงกับเอมิลิโอ เอสเตเวสพี่ชายของเขาและภาพยนตร์คลาสสิกเรื่อง Ferris Bueller's Day Off แต่บทบาทที่ทำให้เขาโด่งดังที่สุดก็คือในภาพยนตร์ Wall Street ซึ่งเขาได้แสดงร่วมกับไมเคิล ดักลาส และมาร์ติน ชีนผู้เป็นพ่อ อย่างไรก็ตามชีวิตส่วนตัวของเขาเต็มไปด้วยเรื่องราวการผจญภัยมากมาย เขาแต่งงานหลายครั้งทั้งกับนักแสดงสาวเดนิส ริชาร์ด ซึ่งมีลูกแฝดด้วยกันคือบ๊อบ และแม็กแต่หลังจากแยกทางกันเขาแพ้คดีความเรื่องสิทธิการเลี้ยงดูบุตรนอกจากนี้เขายังตกเป็นข่าวกับผู้หญิงคนอื่นๆอีกด้วยรวมถึงการหมั้นที่ล้มเหลวกับนักแสดงหนังโป๊ในฮาวาย แต่ที่น่าสนใจคือชีนยังก่อให้เกิดข้อถกเถียงทางการเมืองบ่อยครั้งเช่น เขาอ้างว่าการถล่มของตึก World Trade Center ในปี สองพันหนึ่ง เป็นการรื้อถอนที่ควบคุมได้ แต่ในทางกลับกันเขาก็แสดงความเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อเช่น การโอนเงิน หนึ่งแสน ดอลลาร์ให้ลินเซโลแฮนนักแสดงสาวเพื่อนร่วมอาชีพเพื่อชำระหนี้ภาษี ปี สองพันสิบห้า ชีนประกาศว่าเขาติดเชื้อ เอช ไอ วี มาหลายปีแล้ว เรื่องนี้กระตุ้นให้เกิดการสืบค้นข้อมูลเกี่ยวกับไวรัส การใช้ถุงยางอนามัยอย่างถูกวิธี และการซื้อชุดตรวจ เอช ไอ วี ทางอินเทอร์เน็ตเพิ่มขึ้นอย่างมาก ซึ่งเหตุการณ์ครั้งนั้นปัจจุบันถูกเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ชาลีชีน แต่ในที่สุดดูเหมือนชายขี้เมาคนนี้จะสามารถจัดการกับปีศาจร้ายในตัวเองได้แล้วเขาเลิกดื่มสุรามาตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด และเลิกใช้ยาเสพติดแล้วมาร์ตินชีน พ่อของเขาเคยกล่าวถึงลูกชายเมื่อไม่กี่ปีก่อนว่า การฟื้นตัวและชีวิตของเขาคือปาฏิหาริย์และเขาเป็น ผู้ชายที่พิเศษมาก แต่คำถามที่น่าสนใจคือชีวิตของชาลีชีนสอนเราอะไร ความสำเร็จและความล้มเหลวของเขาบ่งบอกอะไรเกี่ยวกับโลกของเรา และเราควรเรียนรู้อะไรจากเรื่องราวของเขา คุณคิดว่าเช่นไร ชีวิตของชาลีชีนเป็นตัวอย่างที่แสดงให้เห็นว่าความสำเร็จและความล้มเหลวสามารถเกิดขึ้นในชีวิตของทุกคนแต่สิ่งที่สำคัญคือเราจะกลับตัวกลับใจได้อย่างไร และเราจะเรียนรู้อะไรจากประสบการณ์ของเรา